สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What's up เชียงใหม่ซีซั่นสอง คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ โอ๊ตศินรัน What's up เชียงใหม่ของเรานะครับ จะหยิบนำเรื่องราวหรือว่าธุรกิจที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟัง วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยดีกว่านะฮะ ก็เพราะว่าเราคุยในเรื่องของอาหาร คาเฟ่ เบเกอรี่ อะไรต่างๆมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเวลากันนะฮะ เวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกอย่างในจักรวาลนี้เนี่ยมันต้องการอาศัยเวลาอยู่แล้ว เวลาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าขาดเวลาไปเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และมนุษย์เนี่ยก็ทำความรู้จักกับเวลามา แล้วก็อาจจะใช้เวลาเป็นภาษาสากลด้วยซ้ำในการจะทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะดูเวลาได้เราก็ต้องอาศัยนาฬิกานะฮะ <laughs> ปูมาซะเวอร์เลยจริงๆ จะพูดถึงเรื่องของธุรกิจนาฬิกานะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยโอ๊ตเป็นคนที่ชอบนาฬิกามากๆอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ไม่แปลกเวลาที่เราชอบอะไรต่างๆเนี่ยเรามักจะยุคนี้ก็เข้าไปดูรีวิวต่างๆเนาะ อย่างเช่นถ้าโอ๊ตชอบ gadget หรือว่ามือถือเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่จะเข้าไปค้นหาติดตามข่าวสารดูรีวิวอะไรต่างๆ แล้วโอ๊ตก็เป็นคนที่ดูรีวิวนาฬิกาไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ ก็มีความสนใจแต่ก็ไม่สามารถซื้อมันได้เพราะว่ายังอยู่ในวัยที่ไม่ได้หารายได้ได้นะครับ ก็ยังเรียนอยู่ แต่ก็คิดว่าสักวันหนึ่งเวลาโตไปเนี่ยเราก็รู้แล้วแหละว่าเราจะชอบใส่นาฬิกาแบบไหนเราอยากได้นาฬิกาแบบไหนมานะครับ ธุรกิจที่เรามาพูดในวันนี้เนี่ยเป็นร้านนาฬิกาเก่าแก่นะครับที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มา แล้วก็โอ๊ตพนันได้เลยว่าถ้าทุกคนพิมพ์นาฬิการุ่นหนึ่งนะครับเป็นนาฬิกาแบบอย่างเช่น Seiko Casio อะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นที่เราคิดว่าเออเราสนใจมันแล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะขึ้นเทรนด์ตอนนี้นะฮะพิมพ์เข้าไปใน YouTube ปุ๊บเราจะเจอช่องนี้แน่นอนครับนั่นก็คือวิมลท่าแพนะฮะหรือว่าวิมลวอชนะครับเป็นร้านที่ขายนาฬิกามาอย่างเนิ่นนานนะครับประมาณ สี่สิบ ปี แล้วก็ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ในโซนของท่าแพอะไรอย่างนี้ พูดถึงท่าแพเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นชินนะครับเวลามาเชียงใหม่ก็อาจจะต้องมีการแวะไปเยี่ยมเยียนบ้างเพราะว่ามันเป็นที่ที่ popular อยู่พอสมควรนะฮะ ไม่ต่างจากพวกนิมมานเหมิน ช้างม้อยหรือว่าช้างคานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นโซนที่หลายๆคนที่มาเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องมีการแวะเวียนไปอยู่แล้วเนาะในตอนนี้เนี่ยโอ๊ตได้มีโอกาสไปพูดคุยแลกเปลี่ยนทั้งในเรื่องของธุรกิจนาฬิกาแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องนาฬิกาความชอบอะไรต่างๆเนี่ยกับตัวเจ้าของของร้านวิมลวอชนะครับนั่นก็คือพี่บอสวิมลวอชนะครับพอโอ๊ตเข้าไปเนี่ยก็แน่นอนว่าไปคุยในเรื่องของการมองธุรกิจนี้ passion ในการดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยพี่บอสเนี่ยเป็นเจ้าของรุ่นที่สามของร้านนะครับรับช่วงต่อมาจากอากงคุณพ่อคุณแม่ตามลำดับนะฮะร้านนาฬิกานี้เนี่ยเปิดมาได้กว่า สี่สิบ กว่าปีนะครับแล้วก็เริ่มแรกโดยอากงนะครับของพี่บอสที่ขายของอยู่ในตลาดแล้วก็สุดท้าย เห็นโอกาสทางธุรกิจนะครับ ก็คือแถวๆนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีร้านนาฬิกาสักเท่าไหร่นะฮะ ดังนั้นวิมลวอชก็เป็นร้านนาฬิกาแรกๆเลยในตัวเมืองเชียงใหม่ เป็นร้านที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับในแถวๆนั้นด้วยความที่เป็นร้านแรกๆด้วย แล้วก็จำนวนพนักงานที่เยอะมาก เพราะว่าตัวช่างซ่อมนาฬิกาอย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ คน ดังนั้นก็ถือว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับในสมัยนั้นมีการขายแว่นตาร่วมด้วย พี่บอสเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับอายุประมาณ สามสิบ เข้ามารับช่วงต่อในตอนที่เขาเรียนจบนะครับพี่บอสนะครับบอกว่าเขาจบมาในด้านของภาษาจีน แต่ก็เข้ามารับช่วงต่อกิจการที่บ้านนะฮะ ด้วยการที่แกโตมาในร้านนาฬิกานะครับ เต็มไปด้วยนาฬิกาแล้วก็ช่างซ่อมหรือว่าอะไรต่างๆที่เหมือนเขาเจอซ้ำๆเนี่ย พี่บอสบอกว่าเขาไม่ได้อินกับนาฬิกาขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้อินสักเท่าไหร่เลย ค่อนข้างจะไปทางเบื่อด้วยซ้ำ อันนี้ก็ถือว่าเหนือความคาดหมายของโอ๊ตนะครับ เพราะปกติเวลาไปพูดคุยกับพวกลูกเจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าเป็นคนที่รับช่วงต่อกิจการมาเนี่ย จะเป็นในแนวแบบว่าเออมีความชอบอยู่แล้ว หรือว่ามีความชอบในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามารับช่วงต่อในกิจการ แต่ตัวพี่บอสเนี่ยก็บอกว่ามันมีความรู้สึกที่น่าจะเสียดายนะ ก็คือเหมือนพอเห็นว่ากิจการที่สร้างมาตั้งแต่รุ่นอากงเนี่ย พอทำทำมาแล้วเหมือนว่าไม่มีใครมารับช่วงต่อก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใจหายและก็น่าเสียดาย หน้าที่ที่พี่บอสทำนะครับก็คือเป็นเจ้าของร้านเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่บอสตั้งเป็นเป้าหมายสำคัญในการทำกิจการนี้ต่อนั่นก็คือการทำให้มันดีขึ้น พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ เพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรต่างๆ มันส่งผลมาทำให้พี่บอสเนี่ยเริ่มต้นการรีวิวผ่านทาง YouTube นะครับ พี่บอสบอกว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเลยเนี่ยเขาก็ทำช่อง YouTube แล้วก็ใช้ YouTube เนี่ยเป็นตัวการกระจายข้อมูลต่างๆว่าข้อดีของรุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงหน้าตามันเหมาะกับอะไรยังไงนะครับ เป็นทั่วไปแบบทั้งในด้านการใช้งานแล้วก็ทางด้านตัวรูปลักษณ์ของมันเอง แล้วก็พี่บอสบอกว่าเขาไม่ได้หวังว่าจะมีใครแบบ subscribe เขานะครับ เพราะว่าเขาแค่หวังว่ามันเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักร้านเขาแล้วก็รู้จักตัวนาฬิกานะฮะว่าตัวนี้มันคืออะไรเวลาลูกค้าเข้ามาเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยดูจากช่องมาเขาอยากได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการซื้อขายกันแบบในยุคใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรเนี่ย โอ๊ตก็เป็นเหมือนกันก็คือเวลาอยากจะซื้ออะไรแล้วก็ศึกษาไปก่อน รวมถึงอาจจะไปเดินตามห้างนะครับ แล้วก็ไป Windows Shopping ก็คือไปมองเฉยๆไปดูแล้วก็จดๆมาแล้วก็ search อินเทอร์เน็ตว่าไอ้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ที่ไหนถูกสุดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการศึกษาไว้ก่อนนะฮะ ตัวในปัจจุบันนะครับ ช่องวิมลท่าแพเนี่ย หรือว่าวิมลวอชเนี่ย เขาก็มีคนติดตามถึง สามหมื่น คนเลยนะฮะ ถือว่าโอ๊ตโอ๊ตถือว่ามันไม่ไม่น้อยนะสำหรับร้านค้าร้านหนึ่งที่มีการเอาสินค้ามารีวิว แล้วก็ไม่ได้หวังผลจากการเข้ามาดูมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงในการกระจายว่าร้านนี้เรารีวิวอันนี้ พี่บอสบอกว่าทุกอันที่เรารีวิวไปเนี่ยก็มีสต็อกที่ร้านหมดนะครับ สามารถเข้าไปดูในร้านหรือว่าดูในเว็บไซต์ได้แน่นอนว่าตั้งแต่ที่พี่บอสเข้ามาดูแลเนี่ยมีการเพิ่มช่องทางทางออนไลน์มากขึ้นเนี่ยสัดส่วนของการขายอ่ะออนไลน์ก็จะเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันมีการคนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้ พี่บอสบอกว่ากิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยก็คือการเข้ามาในร้านมาดูร้าน แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการแพ็คของส่งของต่างๆนะฮะ แต่ทางหน้าร้านก็ยังขายได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นในอีกช่วงอายุหนึ่งหรือว่าเป็นคนในจังหวัดเชียงใหม่มากกว่านะครับ ด้วยความที่เขามีพื้นที่ในออนไลน์ด้วย รวมไปถึงว่ามีหน้าร้านแล้วก็ร้านเนี่ยมีประวัติมีความน่าเชื่อถือต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งในการทำให้ร้านเขาเนี่ยยังอยู่ได้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขายดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ๊ตก็ คิดไปเองเนาะว่าตอนแรกว่าเออร้านนาฬิกามันจะน้อยๆลงไปแบบจำนวนยอดขายน่าจะน้อยลง เพราะว่าตัวออนไลน์ด้วยแล้วก็ตัวลักษณะการใช้งานของสิ่งที่มันบอกเวลาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโอ๊ตก็ถามพี่บอสว่า เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ใช้สมาร์ทวอชมากขึ้นน่ะมันมากระทบต่อตลาดของนาฬิกามากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ พี่บอสบอกว่าในส่วนของยอดขายเนี่ยแน่นอนว่าของเราเนี่ยขายได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่แน่ใจว่าร้านอื่นเนี่ยจะดีขึ้นตามหรือเปล่านะฮะพี่บอสบอกว่าตัวสมาร์ทวอทช์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งเลยนะมันไม่ได้เป็นนาฬิกามันเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนมือถือเหมือน gadget อื่นๆนะครับก็คือมันสามารถบอกเวลาได้แต่มันไม่ได้เข้ามาแทนนาฬิกาอย่างจริงๆมันอาจจะมีการแบบจำนวนเปอร์เซ็นต์ลดลงไปบ้างแต่นาฬิกาก็คือนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ก็คือสมาร์ทวอทช์นะครับมันมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันนะครับอันนี้คือโอ๊ตเข้าใจเลยก็คือเวลาคนที่ซื้อนาฬิกาเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้แค่ซื้อสิ่งหนึ่งที่ทำมาจากโลหะหรือว่าทำมาจากพลาสติกที่สามารถบอกเวลาได้นะครับ แต่เขาต้องการซื้ออะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นเช่นแบบไลฟ์สไตล์การบ่งบอกตัวตนอะไรบางอย่างนะฮะอย่างเช่นถ้าสมมติเป็นคนลุยๆอย่างเงี้ยก็มักจะใส่พวกคาซิโอหรือว่านาฬิกาเฉพาะทางที่มีแบบฟังก์ชันต่างๆในการจับเวลาดำน้ำหรือว่ากันโคลนกันฝุ่นนะฮะกันแรงดันมากๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งเนาะซึ่งไอ้สมาร์ทวอชเนี่ยมันก็บ่งบอกไลฟ์สไตล์แต่โอ๊ตรู้สึกว่ามันไม่ได้จัดเท่ากับตัวนาฬิกาจริงๆที่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีมากมายนะครับแล้วก็มีการผลิตออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะฮะก็ถือว่าเป็นสองตลาดที่เหมือนจะเหมือนเหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นสองตลาดที่เหมือนจะแบบมีความคลุมเครืออะไรบางอย่างในตอนที่มันมาซ้อนกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้กลืนกินกันและกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ละตลาดก็มีกลุ่มลูกค้าเฉพาะอยู่แล้วอย่างเช่นโอ๊ตเนี่ยทุกวันนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็สามารถจะเอาเงินไปซื้อสมาร์ทวอชก็ได้แต่ส่วนตัวโอ๊ตเป็นคนที่ชอบนาฬิกาแบบดั้งเดิมมากกว่า ซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกหลายๆอย่างเนาะมันเป็นการบ่งบอกตัวตนดังนั้นก็ถือว่าพี่บอสบอกว่ามันไม่ได้มีนัยยะสำคัญขนาดนั้นสักเท่าไหร่และในความคิดส่วนตัวของโอ๊ตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือโลกทุกวันนี้ในปัจจุบันที่มันมีเทคโนโลยีอะไรมากมายเนี่ยมันมีความแบบหวือหวาหรือว่าการแบบแตะสัมผัสวืบวาบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือมีแอนิเมชันแอนิเมชันมีการวัดหัวใจอะไรต่างๆสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็อาจจะมีความแบบ nostalgia อะไรบางอย่างเนาะการรำลึกถึงอดีตที่เราคุ้นเคยนะครับอย่างเช่นจากเทปที่แล้วนะครับเป็นเรื่องของ negative เนาะคนก็มีการหวนคืนมาใช้กล้องฟิล์มเป็นบางครั้งบางครานะครับเป็นพอหายคิดถึงนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนาฬิกาก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันบางคนอาจจะมีทั้งสมาร์ทวอชแล้วก็เป็นนาฬิกาแบบดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นควอตซ์หรือว่าเป็นแบบ automatic หรือว่าไขลานก็ช่างนะฮะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของคนนะโอ๊ตคิดว่ามันธุรกิจอนาล็อกหรือว่า manual ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้หายไปจากมนุษย์หรอกครับมันเป็นรสนิยมนึงเป็นกลุ่มตลาดนึง มันอาจจะไม่ได้มากขึ้นนะครับแต่ทุกอย่างล้วนมีเสน่ห์ของมันกลับมาที่เรื่องของพี่บอสนะครับก็คือการทำงานของพี่บอสเนี่ยก็จะเข้าไปในร้านเนาะอย่างที่บอกไปเข้าร้านทุกวันแต่ละวันเนี่ยก็ต้องอัปเดตนาฬิกาว่าวันนี้จะถ่ายรีวิวอะไรดีนะครับเพราะว่าพอเขาทำช่องมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็เป็นที่รู้จักในวงการของผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยอย่างเช่นถ้าเป็นตัวแทนของยี่ห้อต่างๆเนี่ยพี่บอสบอกว่าพอเห็นเขารีวิวอะไรเยอะๆแล้วเนี่ยตัวคู่แข่งก็จะเหมือนแบบเหมือนถ้าเขารีวิว Orient นะครับยี่ห้อ Orient มาประมาณนึงแล้วไซโก้ก็จะส่งมาแล้วว่าเออเราจะส่งนาฬิกามาให้คุณรีวิวนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าพี่บอสก็รีวิวฟรีนะครับแน่นอนนะครับเวลาที่หลายๆแบรนด์ส่งของมาให้รีวิวเนี่ยมันก็จะพ่วงมากับการสามารถ supply ของให้กับร้านวิมลได้ด้วยนะครับทุกตัวสินค้าที่พี่บอสรีวิวเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเขาทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยพอเขาทำงานในร้านทั้งวันถ่ายรีวิวทุกวันขลุกกับการแพ็คของอะไรพวกนี้เนี่ยก็ทำให้เขาค่อนข้างจะเบื่อแล้วก็โอ๊คก็เลยถามเขาว่าเออแล้วถ้าเบื่อเนี่ยเขาแก้ยังไงนะครับพี่บอสบอกว่าเวลาเขาเบื่อเนี่ยเขาก็จะมีงานอดิเรกเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการไปเล่น วิทยุบังคับครับพวกของเล่นพวกเฮลิคอปเตอร์อย่างที่เราเห็นกันแต่ไม่ใช่โดรนนะพี่บอสบอกว่าเวลาเขาเครียดหรือว่าเบื่อเนี่ยเขาก็ใช้การผ่อนคลายโดยการเนี่ยไปอย่างทำอย่างที่บอกเนาะไปเล่นพวกวิทยุบังคับหรืออาจจะไปดูในส่วนของธุรกิจอื่นๆที่เขาทำอยู่ด้วยนะครับ พี่บอสบอกว่าอนาคตนะครับอีกห้าปีสิบปีเนี่ยเขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาจะเลิกทำหรือเปล่านะฮะแต่ก็ เท่าที่โอถามเนี่ย <laughs> พี่บอสบอกว่าเขาจะทำห้องเป็นห้องสำหรับการถ่ายรีวิวโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือมีการจัดแสงอะไรแบบทำจริงจังเลยอะแต่โอก็งงว่าเออแล้วเขาเบื่อไม่ใช่เหรอเขาแบบอีกห้าปีสิบปีเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเลิกทำหรือเปล่าแต่พี่บอสบอกว่าคติของพี่บอสก็คือ ยังไงก็ต้องทำให้ปัจจุบันน่ะมันดีที่สุดก่อนถึงแม้ว่าเขาจะเบื่อเนี่ยพอเขาเบื่อเขาก็พักอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการดำเนินธุรกิจที่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะได้ยินแต่ในเรื่องของแบบ passion ความหลงไหลแบบทำกับมันได้ตลอดสามารถอยู่กับสิ่งที่มีความสุขได้ตลอดแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองใหม่ๆที่โอ๊ตได้มานะครับพอนั่งคุยคุยกันไปนะครับก็คือโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่มีความสงสัยแล้วก็เชื่อว่าผู้ฟังหลายคนนะครับก็มีความสงสัยในจุดนี้เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของทำไมร้าน นาฬิกาจะชอบมาคู่กับร้านแว่นนะครับเป็นร้านเดียวกัน ก็เลยถามพี่บอสไปพี่บอสบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องง่ายๆก็คือในยุคก่อนๆเนี่ย ตัวบริษัทนำเข้านะครับก็คือเขาจะนำเข้ามา ทั้งในแบรนด์ของนาฬิกาแล้วก็แบรนด์ของแว่นตาด้วยเวลาเซลล์มาขายเนี่ยเขาก็จะเสนอขายทั้งสองอย่างนะครับทั้งแว่นตาและก็นาฬิกาแต่ในยุคนี้เนี่ยร้านทั้งสองอย่างเนี่ยเริ่มแยกออกจากกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเจอร้านนาฬิกาก็นาฬิกาไปร้านแว่นตาก็แว่นตาไปนะฮะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นร้านแว่นตาเนี่ยก็ต้องมีบุคลากรที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าสามารถตัดแว่นให้ได้นะฮะก็ถือว่าเป็นมีความเฉพาะมากขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อสงสัยนะครับที่โอ๊ตได้ถามพี่บอสมาก็คือเรื่องของราคาป้ายนะฮะราคาป้ายนะครับโอ๊ตก็จะเห็นตามพวกสินค้าต่างๆที่ขึ้นห้างหรือว่าอยู่ในร้านตัวแทนจำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยแต่โอ๊ตก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีครั้งไหนไหมที่เขาขายตามราคาป้ายจริงๆส่วนใหญ่เนาะเราก็จะเห็นว่ามันมีการลดอย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนาฬิกาที่เราพูดถึงเนี่ยเวลาไปซื้อที่ห้างเนี่ยส่วนใหญ่คุณจะไม่ได้ราคาป้ายหรอกครับคุณจะได้ราคาที่มันลดอย่างต่ำก็อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสุดๆเลยก็อาจจะไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยังไม่รวมสิทธิทางแบบบัตรเครดิตบัตรอะไรต่างๆเนาะแน่นอนว่าหลายครั้งที่เราไป search ใน Shopee ใน Lazada อะไรอย่างเงี้ยราคานาฬิกาเนี่ยถูกกว่าราคาป้ายเสมอเลยนะค่อนข้างจะเสมอโอก็ได้ลองถามพี่บอสในส่วนนี้นะครับพี่บอสก็ตอบกลับมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาป้ายเนี่ยมันก็เป็นแค่ราคาที่เขาเซตไว้แหละแล้วก็การขายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคนขายเนี่ยต้องการ กำไรเท่าไหร่นะครับในส่วนของห้างเนี่ยมันก็ต้อง แน่นอนว่ามันขายถูกกว่าป้ายแต่มันก็ยังมีการบวกค่าที่ค่าบริการอะไรต่างๆส่วนร้านอย่างตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของอย่างพี่บอสเองเนี่ยก็ขายไม่ได้ขายถูกนะครับขาย ในราคาที่มันแบบเออลดลงมาได้อาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่สามารถลดมาได้อย่างใน Shopee หรือ Lazada นะครับพี่บอสบอกว่าใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเขาลดแบบเหมือนถ้าเขารับของมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขาอาจจะสามารถขายได้ในราคาหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งบาทด้วยซ้ำแต่เขาเน้นการขายเยอะๆเนาะส่วนในเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าเขาครอบคลุมถึงตรงไหนนะฮะแต่แน่นอนว่าอย่างหน้าร้านอย่างของพี่บอสเองหรือว่าตัวร้านที่ไม่ได้มีการลดแลกแจกแถมขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะมีข้อเด่นกว่าในเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือว่าบริการอะไรต่างๆหลังการขายที่เป็นที่น่าเชื่อถือได้พี่บอสบอกว่าเขาเคยบ้าจี้ขายตามคนในออนไลน์นะครับตามร้านที่ขายอย่างที่บอกไปเนาะก็คือลดแลกแจกแถมขนาดนั้นเนี่ยแต่พี่บอสก็ทำไม่ไหวนะฮะเพราะว่าเขาต้องมีหน้าร้านหรือว่ามีค่าพนักงานต่างๆที่อยู่ในร้านด้วยพี่บอสบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขายไปเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าพอดีแล้วไม่ได้ไปบวกอะไรเพิ่มจากราคาป้ายนะครับคือถูกกว่าราคาป้ายแน่นอนแต่แน่นอนว่ามันแพงกว่าตัวร้านค้าที่ขายในออนไลน์นะครับซึ่งเน้นการลดแลกแจกแถมอย่างที่บอกไปพี่บอสบอกว่าเออคนที่เข้ามาซื้อร้านวิมลวอชเนี่ยคือเขายอมจ่ายส่วนต่างจากสิ่งที่มันถูกกว่าในอินเทอร์เน็ตอะ ยอมจ่ายส่วนต่างนี้เนี่ย เพื่อมาหวังบริการหลังการขายที่น่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าตัวร้านวิมลวอชเนี่ยก็มีประวัติมาอย่างยาวนานแล้วก็มีความแบบครบครันอยู่ในตัวของตัวเองอยู่แล้วดังนั้นคนที่เดินเข้ามาซื้อเนี่ยเขายอมจ่ายส่วนต่าง เพื่อประกันใจเพื่อแบบเพื่อสบายใจมากกว่าโอ๊ตก็เลยถามว่าเออถ้าคนแนวนี้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่มีรายได้หรือว่าทำงานแล้วสิ พี่บอสบอกว่าก็มีวัยรุ่นด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่กลุ่มที่ทำงานแล้วนะครับแต่อย่างโอ๊ตเนี่ย <laughs> นาฬิกาเรือนล่าสุดที่ซื้อมาก็ซื้อแบบซื้อในร้านที่แข่งกันในออนไลน์นั่นแหละครับเพราะว่าถือว่ายังอยู่ในวัยที่ยังหาเงินไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะนำเรื่องของราคาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่คิดว่าโตไปเนี่ยการจะซื้ออะไรบางอย่างคงไม่ได้เน้นในเรื่องของราคาเป็นหลักแน่นอนเนาะบางทีเราก็ซื้อความสบายใจนะครับในยุคที่มันแบบขายของในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตัดราคากันเนี่ยบางทีเราก็ต้องเน้นในการดูเยอะๆดูว่าร้านไหนน่าเชื่อถือแล้วเขา ขอบในการบริการหลังการขายเนี่ยเขา รับผิดชอบเรามากเท่าไหร่นะฮะก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็ยอมจ่ายส่วนต่างเพื่อความสบายใจมากขึ้นโดยสรุปนะครับจากที่โอ๊ตไปคุยกับพี่บอสมาเนี่ยก็คือโอ๊ตได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับจากเดิมที่โอ๊ตไปสัมภาษณ์พวกสามเหลืองหรือว่าอะไรต่างๆที่เขามีความชอบในธุรกิจที่ครอบครัวเขาสร้างมาอยู่แล้วเนี่ยแต่ในส่วนนี้เนี่ยก็คือพี่บอสก็ไม่ใช่คนที่อินกับนาฬิกาหรือว่าธุรกิจของครอบครัวตัวเองมากขนาดนั้นนะครับมันก็เลยแสดงถึงว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ต้องมีความสุขกับสิ่งที่ ตัวเองทำหรืออาชีพที่ตัวเองทำตลอดก็ได้มันอาจจะมันไม่ได้ถึงกับทำร้ายตัวเองนะครับที่จะไปทนทำอะไรที่เราไม่ชอบแต่ถ้าสมมติว่าเราเบื่อเบื่อเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หางานอดิเรกที่เป็นส่วนในการเลี้ยงใจเราต่อให้มันเลี้ยงตัวไม่ค่อยจะได้แต่ถ้ามันเลี้ยงใจเราเราก็หาเวลาไปพักผ่อนกับสิ่งเหล่านั้นนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ย สิ่งที่เห็นจากพี่บอสก็คือพี่บอสเขาท่องว่าก็แค่ทำวันนี้ให้มันดีไปก่อนเราทำให้มันดีที่สุดไปก่อนนะครับอย่างการทำรีวิวต่างๆเนี่ยโอ๊ตติดตามเขามาตั้งแต่ม.ปลายแล้วตัววิดีโอของพี่บอสเนี่ยก็คือพอวาร์ปมาจากม.ปลายโอ๊ตม.ปลายขึ้นมามหาลัยเนี่ยโอ๊ตไปดูวิดีโอนึงที่รีวิวแล้วก็เอ้ยคุ้นๆเสียงคุ้นๆอะไรเงี้ยพอเข้าไปดูที่ channel อ้าววิมลวอชนี่คือเทคนิคการถ่ายหรือว่าการพูดต่างๆเนี่ยถือว่าดีขึ้นมากเลยนะฮะในในมุมมองโอ๊ตนะแล้วก็มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาว่าพัฒนาตัวเองตลอดต่อให้เป็นเรื่องที่เขาไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้เขาจะรู้ด้วยซ้ำว่าในอีกห้าปีสิบปีเขาอาจจะเลิกก็ได้เพราะว่าพี่บอสบอกว่าเขาเน้นความสุขของตัวเองเป็นหลักตรงไหนหนักไปมากไปเขาก็ไม่ทำนะฮะแล้วโอก็หวังนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือกำลังใจอะไรต่างๆให้กับคนที่ทำงานอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเออฉันไม่มีความสุขกับมันเลยหรือว่าเบื่อกับมันเนี่ยก็อยากจะให้เห็นพี่บอสเป็นตัวอย่างนะครับก็คืองานไหนที่มันไม่ได้รบกวนความสุขของเราขนาดนั้นและมันก็ยังเป็นรายได้หลักของเราเนี่ยก็ถือว่าเราก็หาอะไรที่มันเป็นงานอดิเรกต่างๆช่วยเสริมช่วยรีแลกซ์เรานะครับมันอาจจะมีช่วงที่ท้อหรือว่าช่วงที่เหนื่อยบ้างนะครับแต่ก็โอเชื่อว่ามันเป็นปกติเนาะต่อให้เราทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็มีอยู่วันหนึ่งที่เราอาจจะดาวหรือว่าอาจจะรู้สึกไม่ดีบ้างก็ได้นะครับดังนั้นถ้ามันไม่รบกวนความสุขของเรามากขนาดนั้นก็ขอให้ทุกคน อยู่กับการทำงานแล้วก็สู้กับมันต่อไปนะครับ แล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดอย่างที่พี่บอสบอกนะครับ ก็คือตอนหน้าเนี่ยเราจะล้มเลิกก็ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ขอพัฒนาทุกๆขั้นตอนที่เขาทำอยู่ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วโอก็หวังว่า อี พี นี้นะครับจะทำให้หลายๆคนลองนึกไปถึงนาฬิกาเรือนแรกของเรานะฮะว่ายังอยู่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นนาฬิกาของคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้หยิบมาใส่นานนะครับ ก็ลองไปหยิบมาใส่ขึ้นข้อดูแล้วอาจจะหลงไหลในความเป็นศิลปะหรือว่าเสน่ห์ของนาฬิกา หรือว่าเครื่องประดับที่สามารถบอกเวลาได้อย่างที่ทุกคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะครับ วันนี้โอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ ซี เอ็ม ยู School of Lifelong Education นะครับ เพราะทุกคนคือผู้เรียน วันนี้โอก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ